สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูจอยหรือว่าคุณครูจอยจะพูดถึงการทดสอบทางการศึกษาระดับชาตินะคะ ซึ่งเป็นองค์การมหาชน นักเรียนที่เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ก็จะต้องได้รับการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ขั้นพื้นฐานหรือว่า O-NET นะคะ หลายๆคนอาจจะคุ้นหูคุ้นตา O-NET O-NET คืออะไร O-NET ก็คือการทดสอบความรู้ที่มันเป็นข้อสอบส่วนกลาง ที่สถาบันทดสอบการศึกษาแห่งชาติกำหนดข้อสอบส่วนกลางขึ้นมา แล้วก็ให้เด็กชั้นป.6 เข้าไปทำการทดสอบนะคะ ซึ่งแต่ละโรงเรียนก็จะส่งข้อมูลของเด็กเข้าไปเพื่อที่จะสอบนะคะ เขาเรียกว่าการสอบ O-NET หลายๆคนหลายๆท่านหรือว่าผู้ปกครองอาจจะคุ้นเคยกับคำว่า O-NET O-NET คืออะไร O-NET ก็คือการทดสอบวัดความรู้ ผ่านการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐานสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เท่านั้นนะคะ ผลการทดสอบ O-NET บางโรงเรียนก็จะได้สูงกว่าระดับประเทศ บางโรงเรียนก็ได้ต่ำ ปัจจุบันนี้ก็จะมีอยู่ 4 วิชาพื้นฐานก็ 1. ภาษาไทย 2. ภาษาอังกฤษ 3. วิทยาศาสตร์ 4 คืออะไร 4 ก็คือคณิตศาสตร์ เดี๋ยวจะเรียงให้ฟังอีกรอบหนึ่ง การทดสอบ O-NET เป็นข้อสอบส่วนกลางที่สถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติกำหนดขึ้นข้อสอบขึ้นมานะคะ แล้วก็ให้เด็กไทยเข้าไปสมัครสอบ โดยผ่านศูนย์สอบของเขตพื้นที่ของกลุ่มโรงเรียนค่ะ ซึ่งปัจจุบันนี้จะแยกเป็น 4 วิชาพื้นฐาน รหัสวิชา 61 ก็คือวิชาภาษาไทย รหัสวิชา 64 คือคณิตศาสตร์ รหัสวิชา 65 ก็คือวิทยาศาสตร์ รหัสวิชา 63 คือภาษาอังกฤษ ทุกวันนี้ 4 วิชาพื้นฐานเท่านั้นนะคะ อันนี้ก็พูดถึงการทดสอบ O-NET คร่าวๆพื้นฐานให้ท่านผู้ปกครองหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าสอบ O-NET คืออะไร สอบ O-NET ก็คือทบทวนนะคะ เป็นการทดสอบระดับกลาง ข้อสอบส่วนกลาง ที่สถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติเป็นองค์การมหาชนกำหนดข้อสอบขึ้นมา ให้เด็กป.6 ทุกคนทุกโรงเรียนในประเทศไทยนี้เข้าสอบนะคะ แล้วก็ผลการทดสอบนั้นก็จะนำมาเฉลี่ยเป็นของระดับโรงเรียน ระดับเขตพื้นที่ ระดับสังกัด ระดับกระทรวงอย่างเนี้ย บางโรงเรียนก็ได้ผลการทดสอบสูงกว่าระดับประเทศ บางโรงเรียนก็ต่ำ ซึ่งจะดูตามวิชาที่เด็กๆนั้นได้ แล้วก็เพื่อนำผลที่ได้นั้นเอาไปวิเคราะห์เพื่อที่จะจัดการทบทวนเนื้อหาสาระกระบวนการเรียนการสอนในปีการศึกษาต่อไป อันนี้ก็คือคำว่าการสอบ O-NET เรียกว่าการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานนั่นเองค่ะสำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 หรือนักเรียนในชั้นป.6 แต่ปีการศึกษานั้นๆค่ะ ก็เล่าสู่ท่านผู้ปกครองหรือท่านที่สนใจคำว่า O-NET คืออะไร ก็อย่างที่คุณครูจอยได้บอกไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ